ยวเมียวเมียวกินเยอะๆนะลูกมานี่แม่แบ่งให้อ่ะลูกอ่ะ มานี่มาแล้วลูกแม่แบ่งให้กินนะกินเยอะๆนะลูกนะกินเยอะๆนะลูกกินเยอะๆนะให้เร็วแม่แบ่งให้ <laughs> น่ารักจังเลยอ่ะกินเยอะๆนะ โอ๊ย นี่ แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยไม่เห็นหรอว่าฉันเนี่ยกำลังป้อนข้าวให้ลูกฉันอยู่แกคิดว่าแกเป็นใครฮะถึงมาทำแบบนี้อ่ะนี่ไงของแกอยู่ที่เท้าฉันเนี่ยกินสิเนี่ยของแกกินไปสิกินไปสิกินไปสิโอ๊ย เห็นไหมเนี่ยลูกฉันหนีไปแล้วเนี่ย
นี่นี่คุณคุณใจเย็นก่อนนะ คุณไม่เห็นต้องว่าลูกแรงขนาดนี้เลยอะ พิมพ์เพราะว่าลูกเอาเนี่ยเศษกระดูกเนี่ยไปนั่งกินที่อื่นก่อนนะ ไปไปไป
ทำตัวเป็นส่วนเกินไม่ต่างอะไรจากหมาหรอก
คุณพูดอะไรอะนั่นพิมพ์เป็นลูกของเราสองคนนะ
แต่ฉันไม่นับว่ามันเป็นลูกของฉัน
โอ้ย อากาศร้อนจังวะ พิมพ์ ทำไมมานั่งแถวนี้อ่ะ มานั่งตากแดดตากร้อนตากฝน ทำไมไม่เข้าบ้านอ่ะฮะ
แม่ดุหนูค่ะ
ฮะ ยายนั่นน่ะนะดูเธออะเรื่องอะไรอ่ะ
หนูหิว แม่ไม่ให้หนูกินอะไรเลย หนูก็เลยแอบไปแย่งกระดูกไก่ของแมวแม่มา
ฮะ นี่ พิมพ์อย่าบอกนะ ว่าทุกวันนี้เนี่ย พิมพ์ไม่กินแต่เศษกระดูกไก่แบบนี้ทุกวันน่ะ ไม่ได้การละ เดี๋ยวลุงไปคุยกับแม่เอง
อืมอร่อยจังเลยอ่ะพี่ปัน
งั้นเดี๋ยวคราวหน้าพี่จะซื้อมาเยอะกว่านี้นะ
ดีมากเลยค่ะ
นัท นี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ ทำไมแกถึงปล่อยให้ลูกของแกเนี่ยกินแต่เศษกระดูกไก่อย่างกับหมาแบบนี้ ข้าวปลาหายไปไหนหมดฮะ
นี่ จะพูดเกินจริงไปแล้วนะนี่มันเรื่องในบ้านของฉันพี่ไม่ต้องมายุ่งเดี๋ยวฉันจะจัดการเอง
ไม่ต้องมายุ่งกันเหรอ แต่เขาเป็นหลานของฉัน ฉันว่าแกเนี่ยเลิกทำร้ายจิตใจหลานของฉันสักทีเถอะ
พี่ไม่เคยมีลูกไม่ต้องมาสอนคนเป็นแม่อย่างฉันหน่อยเลย
ถึงฉันจะไม่มีลูกนะ แต่ฉันว่าแกเนี่ยไม่สมควรที่จะเป็นแม่คนต่างหากอะ
แล้วคิดเหรอว่าฉันยังอยากจะมีมันอะ
พิมพ์พิมพ์ลูก แนท แกรู้ตัวไหมว่าแกพูดบ้าอะไรออกมาฮะ พิมพ์
พิมพ์พิมพ์ พิมพ์อยู่เปล่า พิมพ์ไปไหนพิมพ์ พิมพ์
พิมพ์ พิมพ์อยู่ไหนลูกพิมพ์ออกมาหาลุงเร็วพิมพ์พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์ไปไหนลูก พิมพ์ พิมพ์ลูกพิมพ์
คุณนัทคุณนัทเจอเจอพิมพ์ลูกผมไหมครับ ผมยังไม่เจอเลยเนี่ยผมหาทั่วหมู่บ้านแล้วผมก็กลัวเหมือนกันว่าจะมีคนแอบลักพาตัวพิมพ์ไปอ่ะ
ผมว่า คุณปั่นใจเย็นก่อนนะครับผมว่าไม่มีทางเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นหรอกแต่มันก็น่าแปลกนะครับที่จู่ๆพิมพ์ก็หายตัวไปแบบไร้ร่องรอยแบบนี้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองโทรถามแนทดูก่อน ฮัลโหลจ้า ที่รักเจอเจอลูกเรายังอะฮะ ยังเลย งั้นงั้นที่รักหาต่อไปหน่อยนะเดี๋ยวฝั่งนี้ก็หาเหมือนกันจ้ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะช่วยหานะคะ
จ้ะ ยังไม่เจอเลยครับ
งั้นผมว่าเราไปหากันทางนู้นดีกว่านะครับ
ไปครับ พิม
ทีนี้เนี่ยก็ไม่มีใครมาช่วยแกได้อีกแล้ว
แม่แม่อย่าทำอะไรหนูเลยนะนะแม่นะหนูเป็นลูกของแม่นะ
นี่หยุดเลยนะอย่าพูดเองเออเองเพราะฉันเนี่ยไม่เคยมีลูกอย่างแกไม่เคยมีลูก
ไปไปไป ได้ยินเสียงอะไรไหม
นี่ แกฟังนะเดี๋ยวฉันเนี่ยก่อนนะฉันก็จะจัดการพ่อของแกและฉันก็จะจัดการไอ้น็อตคนที่แสนดีของแกด้วยคนที่แสน
เหมือนกับเสียงของพิมพ์เลยอ่ะ
พิมพ์เหรอ
ใช่ต้องอยู่นั้นแน่ๆเลยพิมพ์พิมพ์ พิมพ์ลุงมาแล้วพิมพ์พิมพ์ เอ้ย นั่น หยุดเลยนะ ทำไมแกต้องทำร้ายลูกแกด้วย
นัทผมได้ยินหมดแล้วนะที่คุณบอกว่าคุณจะกำจัดผมกำจัดลูกผมแล้วก็พี่ชายของคุณอ่ะคุณทำไปเพื่ออะไรอ่ะ
พี่ป่านไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือคือพี่ฟังฉันอธิบาย
นี่คุณไม่ต้องมาอธิบายผมไม่อยากฟังคำแก้ตัวหรือคำโกหกของคุณอีกนะต่อจากเนี้ยเราขาดกันแนท พิมพ์ลูก
แนท ฉันบอกแกเลยนะต่อไปนี้แกอย่าแตะต้องหลานของฉันอีกไม่งั้นแล้วก็ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
พิมพ์พิมพ์ ว่า พ่อขอโทษลูกด้วยนะที่พ่อละเลยลูกเกินไปแล้วก็ไว้ใจ แม่คนนี้เขาเกินไปอ่ะ พ่อสัญญานะต่อจากนี้พ่อจะดูแลหนูแล้วก็จะชดเชยทุกอย่างที่พ่อก่อกับพิมพ์ไว้นะ
แล้วแม่ล่ะคะพ่อจะทำยังไงกับแม่คะ
นี่พิมพ์ เรื่องของแม่หนูอะ หนูไม่ต้องไปใส่ใจหรอกเดี๋ยวลุงเนี่ยจัดการเอง มีลุงทั้งคนเนี่ยหนูจะปลอดภัยนะ กลับบ้านกันเลยไป
ไปพิมพ์ลูก